น้องโลอีจังขอเสนอ บริการเติมเงิน Codashop ไม่ว่าจะเป็นเกมในเครือ Riot LoL Wild Rift เอย Valorant เอยหรือว่า Runeterra และเกมดังอื่นๆอีกมากมาย โปรโมชั่นจัดหนักจัดเต็มไม่ต้องใช้ password เติมปุ๊บเข้าเกมปั๊บ อย่าลืมเติมผ่านลิงก์ของโลอีจังด้วยนะคะงงงงงงงี้งี้งี้เมียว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 
แท็บอย่างแม่ไม่ต้องแท็บค่ะรุ่นนี้ตัดอย่างเดียว ไม่ตรงไม่แท็บตัดมังกรออกไปละมาค่ะ Seraphine นักร้องเสียงดี สวยเหมือนโลอีก เพิ่งซื้อ skin มาตะกี้เลย skin สวยๆก็อย่าลืมกันนะ ที่เดิม ไหนบอกไปเสริมนมบอกว่าหมอไม่อยู่อีดอกหมอที่เกาหลีเขาไม่ว่างอีดอกนี่เวรกรรมของกูอีกแล้วปะเนี่ย รอบนี้มาเวรโกสเหรออีดอก เอาอารมณ์จากเกาหลีมาลงที่ Wild Rift ไม่ได้อุ๊ยอีดอก อันนี้ก็เล่นดีๆแล้วนะคะ แต่ดูมันทำกับโลอีสิคะ มันเอาโกสมาค่ะ ใช้คนเดียวอ่ะ อีดอกลงเลนไม่ต้องเล่นกันแล้วมั้ง อุ๊ยอีดอกตายไปน่ะ โดนไปค่ะ อย่ามาห้าวกับเพื่อนโลอีค่ะรู้จักโอสไหม เนี่ย กับออกกี้อ่ะรู้จักออกกี้ป่ะ อีดอกเดี๋ยวมันมาแก๊งชัวร์ รอแฟดขึ้นค่อยเล่น คลิปตัวนี้ไม่ต้องเอา ตัวนี้ก็ไม่ต้องเอาอีดอก โดนจับไปค่ะ ลาก่อน ช่วยไม่ได้นะคะ โลอีจังอ่ะ รู้ตั้งแต่เกิดมาแล้วอะค่ะว่าจะโดนแก๊งช็อตเนี้ย แต่เพื่อนของโลอีอ่ะมันยืนให้เถาวัลย์พันเกี่ยวอะค่ะ ก็มาสิคะอีดอก ดอกทองมาสิ เผามันค่ะ เผากีค่ะเผากี สวยค่ะฟิโอล่าเมลิโอดัส บาปแห่งมังกรอีดอก เอามาตั้งชื่อในเกมซะด้วย สงสัยจะชอบ โอ้ยแฟดจับเลยเหรอใช้เถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวรถเหรอ เรียบร้อยอีดอกไม่เป็นไรค่ะเสียแฟด กับซับสวยๆแบบนี้ก็เลือกถูกแล้วค่ะก็ตายไปค่ะอีดอกเอาสีเวน กิ้งยิงกิ้งยิงสวยค่ะ โดนไป โดนไปค่ะเฮ้ยวิ่งมาช่วยหน่อยค่ะวิ่งมาช่วยหน่อยค่ะ อีดอก เห็นเวนเดินมา นึกว่าจะมาช่วยกัน ที่ไหนได้ วิ่งแบบเดิมเลยค่ะ ไปค่ะทุกคน ช่วยสิคะ ช่วยสิคะอีดอก แม่ย้อย โอ้โห โดนบึ้มบ้ามสรังเฮค่ะ อีดอกประชาธิปไตยทำร้ายอีกแล้วเกมมันยังสู้ได้อยู่นะอีดอกแต่ประชาธิปไตยทำร้ายโลอีกแล้วค่ะ4โหวต อุ้ยทำไมตำแหน่ง jungle มันถึงไม่มีตัวผู้หญิงเลยอะคะ อีดอก เกมทำให้แต่ผู้ชายเล่นหรือไงมีสวยๆอยู่ตัวเดียวสวยๆแซ่บๆอะตำแหน่งนี้มันควรมีนะคะ คาซิกโอ้โหอีดอก ดูหน้าโลอีด้วย ว่าเหมือนตัวไหนโลอีก็หยิบตัวนั้นอย่างเดียว เน้นสวยค่ะ ไม่เน้นชนะเน้นสวยอย่างเดียว สวยเหมือนกาการ์ดอุ้ยดอกหนวดเฟิร์มมาเชียว นี่ค่ะต้องตัวนี้เท่านั้น สวยๆแซ่บๆแล้วก็ต้องมี skin สวยๆแน่นอนค่ะ ใช้เงินฟาดค่ะ เคยเอาตังค์ไปเปย์ผู้ชายไหมสวยๆอย่างเราให้ผู้ชายเปย์อย่างเดียวนะคะ อย่าไปเปย์เลยผู้ชายอ่ะผู้ชายมันหลายใจ นี่ค่ะสวยๆแบบนี้ เราเลือกได้เราแคร์ทำไมค่ะ ส่งจุ๊บไปจุ๊บจับสลังเฮค่ะจุ๊บจับสลังเฮแล้วก็จ้วกเข้าไปจกกีค่ะ จกกีค่ะ มาสิคะ เอาไหมล่ะคะ ลิงลมเหรอลิงลมเหรออีดอก จกกีค่ะ ส่งจุ๊บค่ะจุ๊บจุ๊บ เซฮัลโหลจุ๊บจุ๊บไปค่ะ สะบัดบ๊อบไปทีสะบัดบ๊อบอย่างเงี้ยอีดอก ลิงไอพวกลิงโดนไหมค่ะ ส่งจุ๊บไปทีจุ๊บจับสลังเฮค่ะ จุ๊บจับสลังเฮจ้วเข้าให้ จ้วเข้าให้ค่ะ โดนโจกกีไปอีกหนึ่ง รวมตัวกันเป็น Power Ranger เลยนะ มาสิคะ เจอปล่อยหนามไป ปล่อยหนามค่ะ หนามมันแทงหนามแทงค่ะ ยาสุโอะมะเร็งเหรอคะเป็นมะเร็งเหรอ มะเร็งเหรอคะอีดอก ดอกทองเข้ามาสิ อุ๊ยโห มันเผาค่ะ แรงค่ะ ทางนี้ค่ะนามิ ลงมาค่ะอีดอก รออยู่แล้ว รออยู่ที่ท่าน้ำทุกวันเลยอีดอก อ้าว4 ต่อ 4 ต่อ 4 ต่อ 3นะเนี่ย สะบัดบ๊อบ ได้ลิฟต์ค่ะ มาสิขามาสิขา มาสิขาโอ้ยอีดอก ดาบหรือหอกนะแทงไกลจังอีดอก ขอส่งจุ๊บสักตัวเหอะ โอ้โหอีดอก เลงยาโสเลยค่ะ บุ้มเข้าให้ค่ะอีดอก double kill จกกีค่ะจกกีค่ะ จกกีค่ะจกกีค่ะจกกีค่ะ นามีค่ะ ส่งจูบค่ะอุ้ยอีดอกไม่ทัน ป้อมค่ะป้อมป้อมไม่รู้อะค่ะ ป้อมค่ะ เจอแต่ทีมดีๆค่ะ เกมนี้ไม่มีดวงนะคะบอกไว้ก่อน ฝีมือล้วนค่ะ ใครบอกดวงไม่ดวงก็ลองดูนะคะว่าดวงหรือเปล่า ใช้ตาตัดสินนะคะ อย่าใช้ใจ อีดอก ดูสิ ดูเกมนี้สิคะ วันนี้โลอีหน้าขาวไหมคะทุกคน หน้าขาวแต่คออีกสีหนึ่งอะค่ะ คอโลอีอีกสีหนึ่งอะค่ะ สวยไหมคะ <laughs> สวยไหมคะวันนี้ หน้าขาวแต่คออีกสีหนึ่ง คนละสีกับแขนนะคะหน้า Wild Rift ดวงไม่ดวงก็ดูเอาละกันเกมตะเกีย ตาย10 kill 0อีดอก ดูถูกแม่เกินไปละเดี๋ยวโลอีโชว์เอง เล่นป่าต้องเอาแต่ใจนิดนึงเพราะว่าเราสวยไง คือถ้าเราไม่สวยเอาแต่ใจไม่ได้นะ วิ่งไปไหนคะอีดอก อีดอกนูนูมันแอบขโมยไปละ ปั้นบอลหรอมึงเป็นเอลซ่าเหรออีดอก โฟเซนหรอ สวยค่ะเลยล่าง อีดอกทองมองไปด้านบนตายอีกละ2ตัวแล้วนะ เริ่มฉุนละ โลอีเคลียร์เองค่ะ ไม่ไหวไม่ไหวไม่ได้เรื่องกันเลย ตายหรือเปล่าเนี่ยอีดอกโอ้โหมันมีเกาะวิเศษ skill 2กลับบ้านค่ะ มันเอาลิฟต์ไปแล้วแต่ว่ามันไม่มีเอสเรียล กาลิโอเรามีโดด4-5ค่ะ ยาสุโอะส่งจุ๊บไปแล้ว ปุ้ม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  บึ้มบัมสลังเฮค่ะบึ้มบัมสลังเฮค่ะบึ้มบัมสลังเฮเอาอีดอกกด ulti ไม่ออก เศร้าค่ะ โอ้โหเศร้าอีสปอร์ต อุ้ย ทีมโหดอยู่ค่ะเกมนี้ ชนะละหลังจากที่เราแพ้มาหลายเกมเกมนี้เราชนะละ ได้มังกรด้วยอีดอกไม่ต้องมี jungle กันแล้วมั้ง ทุกวันนี้ เอาตัวนี้ก่อนหมั่นไส้เก่งนักเหรอ เก่งนักเหรออีดอก อีดอกนี่ร้านเก่งนะ เป็นไงคะการตะปบสวยๆ ปล่อยมันกลับได้ไหมอ่ะ มาค่ะ ส่งจุ๊บส่งจุ๊บไป สวยค่ะ เป็นการแกงที่ฝืนมากระหว่างอันติเอสเรียลนะอีดอก ตรงกลางใจเย็นได้ไหมอ่ะ ฟาร์มหนึ่ง ถ้ารอไม่ได้ก็ตายไปแค่นั้นแหละ ไม่ได้แคร์อุ้ย แรงจังอีดอก มาแล้วค่ะ ฉกค่ะจกกีค่ะจกกีสะบัดบ๊อบค่ะสะบัดบ๊อบไปหนึ่งตัวพร้อมเปิดสกอร์ตะกี้ มือไปโดนนะคะไม่ได้ตั้งใจมาค่ะอีดอก ทำไมคุณลุงชอบพูดว่าอีดอก ลุงบ้านป้าสิคะสวยขนาดนี้อายุ18นะคะตอนนี้โลอีจัง สะบัดบ๊อบไปค่ะโดนไป2โดนไป4แต่ตาย1ตัวอีดอกไม่เป็นไรมังกรไฟค่ะ ไล่ฆ่ามันค่ะ ไล่ฆ่ามันค่ะทุกคน สวยแล้วสวยแล้วค่ะสวยแล้วสวยแล้ว ตะกี้สะบัดบ๊อบไปทีแบบสะบัดบ๊อบแบบเนี้ย สวยค่ะอาร์คชาน ทำดีค่ะจงทำดีจงทำดีจงทำดีค่ะผู้3ครั้ง เรียบร้อยมังกรไฟมาละ fire fire ตัวเธอนั้นร้อนเป็นไฟ มาค่ะ วินวอล์กละ โดนค่ะพ่อหนุ่มผมทองคนนี้ มาจากประเทศอะไร ประเทศอะไรไม่รู้แต่ตายแน่นอนอีดอก โดดเหรออุ๊ยส่งจุ๊บผิด ไม่เป็นไรอีดอกอย่าลัด แม่ขออุ้ยลัดกบแทนโอเค อุ๊ย มาสิอีดอก มาจะลัดแข่งกันเหรอ ยากหน่อยนะตัวเธอ มาสิ ไล่ล่า ไล่ล่า จิ้งจกจ๋าหนีข้าทำไม อย่าลาดอีดอกถอยไป เหยี่ยมกูอีดอก โอเคได้ดักหน้า จกกีค่ะ จกกีไปค่ะ อีดอกนั้นมันยืนทำอะไรอ่ะ สะบัดสะบัดไปค่ะสะบัดไปค่ะสะบัดบ๊อบไปค่ะ ถอยค่ะอุ้ยอีดอกนี่ อุ้ย มันจะบูชายันหรอ มันบูชายันโลอีจังหรอ อีดอกทีม พอโลอีโดนวิ่งกันหมดเลยนะ อุ๊ยอีดอกเหมือนเจอเหยื่ออุ๊ยบอลเจอมนุษย์เอลซ่า สะบัดค่ะสะบัดบ๊อบค่ะทีเดียวตายค่ะไม่ต้องเล่นค่ะ แรงไหมคะ เจอสะบัดบ๊อบไปที วันนี้โลอีลืมยัดฟองอุ้ยเขาเรียกว่าสวยซ่อนรูปค่ะอีดอก สวยซ่อนรูปนะคะ สวยๆไป นี่นะคะถ้าอยากเล่นโหดๆแบบโลอีจังนะคะก็อย่าลืมนะคะบริการเติมเงิน Codashop เพื่อเอาไปซื้อ skin สวยๆแบบนี้ เพิ่ม damage ไม่รู้แต่ว่าความสวยอ่ะเพิ่มขึ้นแน่นอน